สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่าวันนี้นะคะน้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบแปด กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันที่ สิบแปด น้องหวึงก็ให้เด่นไปที่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แล้วก็รูดที่ ศูนย์ เนาะอ่าผลที่ออกนะคะนอยเฉพาะกิจ ศูนย์ ห้า สี่ นะคะ ห้า สี่ น้องหวึงก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง หก สอง เนาะ หก สอง ก็หลุดไปนะคะ พิเศษบนออก หนึ่ง เก้า สาม นะคะ ล่าง หก เก้า นะคะ เด่นที่ เก้า มานะคะ เก้า มาสองเลยเนาะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงหลุดไปนะคะ ปกติบนนะคะ แปด สาม ศูนย์ เด่นที่ศูนย์มานะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์มา น้องหวึงเข้าศูนย์ สามตัวกลับตัวเน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่ชอบด้วยเนาะ อ่า ล่าง เก้า สอง เก้า มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เก้า มาสามตัวแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงหลุดเนาะ วี ไอ พี ออก หก ศูนย์ เจ็ด นะคะ ศูนย์ เจ็ด เข้าตรงๆตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ เด่นที่เจ็ดก็มาเนาะ พี่น้องจ๋าเด่นเจ็ดมาตัวหนึ่งแล้วก็เด่นศูนย์มาสองตัวนะคะ อ่า ส่วนล่าง สาม สอง สาม สอง ก็หลุดไปเนาะ อ่า ก็เข้าไปที่สองคู่นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า น้องหวึงมี ศูนย์ สาม ออก สาม ศูนย์ เนาะ วี ไอ พี ศูนย์ เจ็ด ตรงๆ อ่า ตัวที่น้องหวึงขีดไว้ทั้งสองตัวเลยนะคะ ส่วนตัวเด่นมาทั้งสามตัวนะคะ ที่น้องหวึงบอกว่าถ้าใครไม่ชอบศูนย์เหมือนน้องหวึงให้นำเจ็ดหรือเก้าไปวิ่งไปรูดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ สิบเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ อ่า ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวขอเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า วันที่ สิบเก้า เนาะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ฮานอยสูตร หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ เอาปากกาก็หมดอีกแล้วพี่น้องจ๋า แท่งหนึ่งเนี่ยเขียนได้ไม่กี่วัน เดี๋ยวน้องเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัด อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋า วิ่งรูดนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อ่าสำหรับตัว สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็จะมีสี่นะคะ ห้า มีสี่มีห้าแล้วก็มีหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้องหวึงจะวิ่งรูดที่ห้านะคะแต่ถ้าใครชอบสี่กับหนึ่งนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ รวมทั้งสี่นอยนะคะพี่น้องจ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะ อ่าห้าก็จะมีห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่นะคะห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก อ่าห้าเจ็ดนะคะ ห้าแปด ห้าเก้านะคะพี่น้องจ๋า อ่า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะอ่ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบเนาะว่าจะชอบตัวเดียวกันกับ พี พี เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ อ่าถ้าไม่ชอบห้าก็นำสี่หรือหนึ่งไปวิ่งไปรูดเด้อพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับห้าที่ชอบเนาะห้าที่ชอบก็คือ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้านะคะพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้อาจจะมีเบิ้ลมานะคะ อ่าแล้วก็ห้าแปดนะคะ อ่าถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะย้ำนะคะว่าน้องหวึงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าจดไว้แคปไว้แต่ถ้า จะนำตัวที่น้องหวึงขีดให้ก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ไปบอกกลับตับแตกนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบห้านำสี่กับหนึ่งไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ